วิธีแก้จูนหอบ แล้วตอนเครื่องเย็นไม่หอบนะครับ แต่ผมจะมาบอกวิธีนะครับว่าต้องปรับตรงไหนบ้างนะครับ โอเคครับผมวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับ ช่วงช่วงนี้นะครับจะเห็นจูนกล่อง เอ พี ไอ บ่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่องเก่าโบยบินไปเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ ไม่มีคลิปให้ดูแล้วเนาะวันนี้เดี๋ยวผมจะมา แก้นะมาบอกวิธีแก้จูนหอบ แล้วตอนเครื่องเย็นไม่หอบนะครับ แต่ผมจะมาบอกวิธีนะครับว่าต้องปรับตรงไหนบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ที่จะทำการปรับจูนกล่อง เอ พี ไอ นะครับ อย่าลืมนะครับ ตั้งเรือนเร่งทุกครั้งนะครับ เข้ามา นี่ตั้งเรือนเร่งก่อนนะครับ ได้ค่าเท่าไหร่นะครับ ปรับมินนะครับ แล้วก็บิดคันเร่งสุดนะครับ ได้ค่าเท่าไหร่นะครับ ปรับ max ใส่ค่า max นะครับ แล้วกดโอเค Enter นะครับ ทุกคลิปนะ ผมจะย้ำนะครับ เกี่ยวกับการตั้งเรือนเร่งนะครับ อยากให้ตั้งทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะทำการจูนกล่อง เอ พี ไอ นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งปุ๊บบางครั้งนะครับ ที่เราเวลาเราปรับจูนเนาะ มันจะไม่อยู่นะครับ ตรง ตรงจุดที่เราต้องการนะครับ อย่างเราปรับตรงนี้นะครับ แล้วเซ็นเซอร์มันอยู่ตรงนี้ครับ มันก็ไม่มีผลนะครับ มันจะไม่ ไม่ได้ตามที่เราต้องการ นะครับ ก่อนที่ทำการปรับจูนนะครับ ทุกครั้ง อย่าลืมตั้งเรือนเร่งก่อนนะครับ trim parameter นะครับ แล้วก็ดูด แล้วก็จะมีหน้าไฟล์มาแบบนี้เนาะ แล้วเข้าไปที่นะครับ อย่างสมมติเราจูนหอบนะครับ หอบกระแทก หรือหอบช้าๆอะไรครับ หอบช้าๆอ่ะ อันนี้ตั้งไปสักเก้าสิบนะครับ ตรงนี้สักศูนย์นะครับ ก็ลองฟังเสียงดูนะครับ กดโอเค Enter นะครับ อยู่ด้านล่างเลยนะ พอปรับแล้วนะครับ ตอนเครื่องร้อนนะมันจะหอบแรงมากนะครับ หอบแบบ ตามที่เราปรับเลยนะครับ แต่ว่าเรา ถ้าใครเป็นเวลาจูนหอบ แต่ตอนเครื่องเย็นนะครับ มันไม่หอบนะครับ ให้เราเข้าไปปรับตรงนี้ครับ เห็นด้านบนไหมครับ เนี่ย มันจะมีไฟล์ O อ่า Setup นะครับ View Help ครับ ก็เข้าไปที่ Setup นะครับ เลือกคำว่า Setup Parameter นะครับ นี่มันจะอยู่หัวมุมนะเนี่ยเอาเนี่ยนะครับ อยู่แถบด้านบนเลยนะครับ เราก็ดูค่านะครับ ค่า standard ที่ให้มาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ของกล่องตัว เก้าจุดศูนย์ นะครับ จะมี ถามว่าพวกเนี้ย ส่วนมากที่ผมลองดูเนาะ ไม่ต้องปรับนะครับ มีจะมีปรับแค่สตาร์ทเครื่องยนต์ สตาร์ทครั้งแรกนะครับ ตัวนี้ ถ้าใคร รถมีปัญหานะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ หรือว่า อะไรประมาณทำนองนี้ครับ ให้เรานะครับจำค่าพวกนี้ไว้นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ค่า standard ประมาณนี้เลย นะครับตัวนี้ ให้ปรับตามนี้ได้เลยนะครับ สำหรับกล่องตัว เก้าจุดศูนย์ เนาะ มันจะมีอันบนก็จะเป็น สิบหก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์จุด ศูนย์ห้านะครับ แล้วก็ศูนย์จุดศูนย์ห้านะครับ เราก็จะมีแต่ standard มามันจะเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี turn off เนี่ย injet แปดร้อยนะครับ แล้วก็สอง นะครับ ดูแค่สี่ห้าตัวนี้พอนะครับ แล้วก็เวลาเรา หรือว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ ลองดูค่าพวกนี้ด้วยนะ บางทีนะครับ บางคนนะครับปรับจูนแล้ว ไปใส่ค่ามันสามร้อย สี่ร้อยอะไรครับ บางทีมันสตาร์ทไม่ติดนะครับ อยากให้มันเป็นค่าแบบนี้เลย ตามหน้านี้เลยนะครับ เวลาเรามันไม่หอบนะครับ ให้เราปรับตรงนี้ มันเป็นการสตาร์ทครั้งแรกนะครับ ของ กล่อง เอ พี ไอ นะครับ ถ้าเครื่องเย็นไม่หอบเลยนะ แต่ถ้าเครื่องร้อนอะหอบนะครับ ให้เราปรับสัก นี่ แค่นี้พอนะครับ จุดศูนย์ห้านะครับ ลองดูแล้วกดส่งนะครับ แล้วก็โอเค Enter แค่นั้นเองนะครับ วิธีการจูนกล่อง เอ พี ไอ จูนหอบแล้วไม่หอบตอนเครื่องเย็นนะครับ ไม่หอบตอนเครื่องเย็นนะครับ ปรับตรงนี้พอเลย จุดเดียวครับ นี่ โอเคครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเห็นบ่อยนิดนึงเนาะสำหรับจูนกล่อง เอ พี ไอ นะครับ คงคงจะไม่เบื่อนะครับสำหรับใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เป็นหรือว่าใครสำหรับมือใหม่เนาะ น้องๆที่เพิ่งหัดจูนนะครับ ก็ลองทำตามคลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่องสวัสดีครับผมช่างชาโคราชนะหรือว่าช่างชานะนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม